กว่าจะลงไปถึงด้านล่างมันนานมากนะ
ใช่ ตัดเอา
ตอนนี้การลงต้องระวังนิดหน่อย ระวังด้วยนะวี
ตอนขึ้น เดินไปเรื่อยๆตอนลงเดิน
ระวังน้ำเด้อ ค่อนข้างจะหยองเลยตอนนี้ เข้าจากตรงนี้ได้มันก็จะหมายถึงว่าลงจากขั้นไปที่สูงตรงนี้มันจะรู้สึกเป็นสยองแล้ว
จะไปหยองสูงแค่สี่สิบเมตรเอง
ไม่หยองแค่สี่สิบเมตรเองส่วนลงมาก็ลงไปนู่นเลยนะ โอ้ยิงเยอะ
สุดท้ายความจริงสูงหกสิบเมตร
เดี๋ยวนะตัวหกสิบเมตรเลยนะแต่ขั้นหกสิบเมตรอืมทำไมภูเขานี่มันสูงจังเลยเนี่ย
หรืออาจจะสูงกว่านั้นอยู่แล้วเพราะว่าเอิมข้อมูล เอ ไอ ก็ไม่ได้น่าเชื่อถือขนาดนั้น
นี่ต้นอะไรอ่ะแดงๆสวยดี
คล้ายๆดอกคล้ายๆย่านางแดงเลย
ไม่รู้ถ่ายไว้ก่อนไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่รู้ถ่ายไว้ก่อนใช่ไหม รู้ไหมว่าตรงเนี้ยน่ะ มันไปนานแล้วก็จะถึงด้านล่าง
เหรอ
ใช่มันยังไม่ถึงอันนี้มันมีอยู่ประมาณ แรกขึ้นมาประมาณตรงครึ่งตอนตอนเอ่อครึ่งทางของตรงนี้ที่คิดว่ามันถึงแล้วนะยังไม่ถึง
ทางเลอะ ตอนทางมันเริ่มเรียบแล้วก็วิ่งได้ทีนี้
ตอนนี้เดี๋ยวมันตอนเนี่ยตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยวิตอนแรกที่ว่าถึงนะเนี่ยตรงนี้ที่ว่าถึงแล้วมันยังไม่ถึง
ไม่ต้องกลัวพื้นที่เต็ม backup กลับเข้าคอมได้
เป็นทางเรียบจับตอนแรกที่ว่าถึงแล้วยังไม่ถึง อีกไกลเลย อีกไกลมากตรงนี้ระวังเลยนะวิธีตะไคร่น้ำ
โอ้
อันตราย
สุดยอดระบบประปา
ตรงนี้สวย
เอาไว้รดน้ำมั้ง
มีเหตุผล นี่ต้องระวังมากๆไอ้ข้างบนนั้นยังพอวิ่งได้อยู่ระดับนึงแต่ตรงนี้วิ่งไม่ได้อันตราย
เอาไปลง YouTube ได้สบาย
ก้อนหินตรงนี้สวยมากเลยพี่
เออ จริง น่าจะเอาตัวนี้ไปลง YouTube
ก็ดีนะ
แถวนี้ พืชเยอะเนาะ
จริง ก้อนหินก็ค่อนข้างจะใหญ่เลยไม่รู้ทำไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ไปทุกก้อนเลยเหรอ
ผ่านไปอีกสักพันปีมันก็น่าจะเล็กลงอ่ะโอ้ บางครั้งก็ว่าถล่มนะเนี่ย
อืม
รีบลงไปดีกว่า
นานเนี่ยเราจะลงถึง
ต้องเดินระวัง ถ่ายแบบ
บอกเลยนะว่าตกไปนี่ไม่ห่า
ถ่ายแบบแทบไม่ตัด สลับแค่หน้าหลัง ขอเอาหน้านายลงเฟซเอ้ยลง ยูทูบ ด้วยไหม
เราตามสบาย ไม่มีใครชี้ได้
เฮ้ย
ฟังเสียงชีวิต
สุดยอด
นี่มันเสียงอะไรกัน มันชื่อจักรจันทร์ใช่ไหม
น่าจะใช่ ทางเดินตรงนั้นสวยนะเนี่ย
ใช่แต่ยังไม่ถึงทางลงนะ จำได้ว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่าหรือหรือใกล้ถึงละ ไม่ค่อยแน่ใจจำได้ว่ามีอีกอีกชั้นหนึ่งนะ มันยังมีอีกชั้นหนึ่งที่มันเป็นทางถึงขึ้นไป
เออเอาจริงมันก็ดูสวยเป็นในแบบของมันนะ
ก็จริงฉันชอบทางตรงนี้มากเลยเพราะมันดูแบบ เย็นสบายดี
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันกิ้งกือสายพันธุ์ใหม่ที่คนเพิ่งค้นพบได้ไม่นานนี่
ไม่ไม่มันเอ่อตะพอ
เราไปกิ้งกือหรือเปล่า
ไม่รู้ลองเอาอะไรเขียนหน่อย
เราไม่ควรไปกลัวน้องนะ หรืออย่างมากก็เอาน้องออกจากตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวคนเดินมาเหยียบ กิ้งกือ
เฮ้ยน้องน้องกลมน้องกดอะไรด้วย
โอเคน้องไม่มีพิษ
งั้นเออวางนั่นละกันอย่างนั้นน้องก็ไม่โดนเหยียบ
อืม
โอเค
จะไม่จะมีคนพิเรนไปปีนนี่แล้วเดินไปหาเห็ดในป่าต่อ
ถึงแล้วเหรอ
ทางเริ่มลาดแล้วโอ้แต่พื้นลื่นนะ
ถึงแล้ว จริง ถ้าถึงแล้วมันจะมีพญานาค
เหรอ
ใช่มันจะมีหางพญานาค
นั่นไปกันเลยดีกว่า
น่าจะยังไม่ถึงนะง่ายๆอ่านเลย โอ้ถึงแล้วพญานาคไอ้หางพญานาค
ป่ารอบๆก็สวย ทางเดินก็สวย
ใช่หางพญานาคแล้วหางพญานาคแปลว่าเราถึงจุดหมายละ ทางนี้จะมีพญานาคสองตัว
โอ้
ต้นอะไรอ่ะ
คล้ายๆว่านนะ
อาจจะคือว่านแหละ นี่ต้นอะไรอ่ะนี่ต้นนี้ เนี่ย
เออไม่เคยเห็น
ไม่คุ้นเลย
มันกินได้ไหมอ่ะ
มีใครพี่เฮ้ยอะไรอ่ะ ต้นเดียวกันปะหรือคนละต้น
ไม่นี่น่าจะต้นกระบอกมั้ง
ไม่รู้สิฉันไม่เคยรู้เลย ต้นไม้ก็ สวย
ถ่ายมาแล้วมากกว่าห้านาที เหมือนจะรู้สึกแค่ผ่านไปไม่กี่วินาที เฮ้ยนั่นหนอนบุ้งเหรอ
ก็สีอะไรอ่ะ เป็นสีขาวอ่ะ
นี่
มันชันด้วย แบบตีไปมันมีสะท้อนเข้ามาอะไรเงี้ย
เราถึงทางลงแล้ว
ใช่เลยเราจะไปถ่ายกันหลัง เฮ้ยนั่นน้ำนั่นบ่อน้ำเหรอทางซ้ายมือ
เออใช่
ไม่ช่วยดีเฮ้ยมีปลาด้วยปลาคาร์ฟเหรอหรือปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไร
ไม่รู้ไม่ได้ใช่ปลาคาร์ฟหรอก ไปดูปะ อยากเห็น